นะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านบาร์บี้นะคะแล้วก็เริ่มตั้งแต่ที่กินข้าวนอกบ้านก่อนเลย ที่กินข้าวนอกบ้านก็จะมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งนอนดูดาวอยู่นะคะนี่ก็จะเป็นแม่ น้องสาวพ่อแล้วก็พี่ชายตรงนี้เป็นเก้าอี้ นั่งได้ข้างละสองแต่บาร์บี้เรามีเก้าตัว เป็นบาร์บี้ของไม่เทนะ อันนี้เป็นรถบาร์บี้นั่งไม่ได้ อันนี้เป็นน้องหมาก็บ้านน้องหมานี่เป็นกุญแจแล้วก็ ไฟแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็สกูตเตอร์หมุนได้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่ม รถนะบาร์บี้นั่งได้ อันนี้รถเราทำเองตรงนี้มีเก้าอี้ ในรถอะมันจะมีเบาะใช่ไหมล่ะ อันนี้เป็นพวงมาลัยกระจก ตรงนี้อย่าลืมนะว่าเราจะทำไว้เก็บของ ตรงนี้เป็นที่พิง แต่เราเอามาพับแบบนี้ ตรงอย่าสงสัยนะว่าเราไม่มีประตูประตูหลังเราจะไม่ทำมาทำแต่ประตูหน้า นี่ เปิดมานี่ไงประตูหลังเปิดไม่ได้ ล็อก เรียบร้อย ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ แล้วก็จะเป็น นี่นะ เป็นฝักบัว ตรงนี้ เป็นสแตมป์เดี๋ยวเราขอเอาสแตมป์ไปเก็บก่อนนะแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เราก็เอากุญแจเอ้ยสแตมป์ไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้เราถึงห้องน้ำแล้วใช่ไหม ห้องน้ำเอ้ยไม่เป็นป้ายเราเอามาวางรถแป๊บนึงเดี๋ยวเราเอารถหลบก่อน แป๊บนึงนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำแล้วก็อ่างอาบน้ำเหมือนกันแต่อ่างอาบน้ำนี่จะมีสบู่อันนั้นไม่มีสบู่แต่ไม่แต่ว่ามีที่เปิดอันนี้ไม่มีที่เปิด เป็นกล่องดินสอมันก็เลยไม่มีที่เปิด อันนี้เป็นที่ปัสสาวะก็จะมีชักโครก เปิดได้นะแต่ว่ากดไม่ได้ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้าก็มีชมพูแล้วก็มีแปรงสีฟัน ตรงนี้ก็จะเป็นผ้า ตรงนี้ก็เป็นผ้าเหมือนกันตรงแต่ตรงนี้เป็นรองเท้าแตะ ขอไว้ใส่ให้ห้องน้ำหน่อย นี่เป็นผ้าเช็ดตัว ตัวนี้เป็นผ้ารอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นกับห้องครัว นี่ก็จะเป็นที่ชุดทำอาหาร ตู้เย็น แล้วก็ มีดที่ผ่าสองอัน แล้วก็จาน แล้วอันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ เอ้ย เป็นตัวฟ้านั่งอยู่ตัวเดียวนะ นี่เป็นโคมไฟเปิด เดี๋ยวจะหมุนให้ดู มีเสียง ลองเอามาทำเป็นโคมไฟ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทีวี อืม เปิดได้ อืม แล้วก็ มีสองอย่าง เป็นปลา ตัวนี้เป็นเครื่องเล่น วี ซี ดี เปิดได้สองด้านนะ ตัวนี้เป็น ลำโพง ตัวนี้เป็นโต๊ะ ห้องต่อไป ก็จะเป็น ห้องทำงาน มีตัวนี้นั่งอยู่ เข้าใจแล้ว ตรงนี้เป็นตู้เย็นนะ นี่เป็นกระเป๋า ตรงนี้ก็จะเป็นสร้อยคอ ก็จะเปิดได้ ตรงนี้เราทำหาย เรามาดูโต๊ะกันเลย ตรงนี้เป็นโต๊ะเปิดได้ ก็จะมีโทรศัพท์อยู่ แล้วก็ตุ๊กตา ลาย หวี แล้วก็คอมพิวเตอร์ อันนี้ทำเป็นคอมพิวเตอร์นะ ที่จริงมันเป็นที่แบบนี้ อย่างเงี้ย แต่มันใหญ่เกินไป ที่จริงมันเป็นของคนนั่นแหละ แต่มันใหญ่เกินไปแล้วก็เลยมาทำเป็นคอมพิวเตอร์ อันนี้ถ้าเราเล่นน่ะ อย่าตกใจนะ ตรงนี้มันจะขาด นี่เป็น Monster High ของแม่แท้ บาร์บี้ก็ของแม่แท้ มีแต่แขนแบบนี้หมดเลย เรายังไม่ได้ซื้อ นี่นะ เดี๋ยวเก็บก่อน เอาสร้อยคอเก็บลงไปในนี้ด้วยเลยดีกว่า ปิด ตอนนี้ก็มานั่งทำงาน อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เก้าอี้ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ ไม่ได้เก้าอี้อีกตัวนึงนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้รีวิวตัวนึง ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนก็จะมีทีวี มีโคมไฟ แล้วก็ หีบสมบัติ เปิดมาก็จะว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย มันก็เป็นโซนไว้เก็บของ นี่เป็นตุ๊กตาโดเรมอนแล้วก็เตียงนอนเด็ก นี่ก็เป็นโซนห้องเก็บของนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเด็ก ชื่อแพตตี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ตุ๊กตาแล้วก็แหวน แล้วก็กิฟต์ เราเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะ เรายังมีอีก ก็คือโรงเรียนเนี่ยเราจะชี้โรงเรียนให้ดู จะปิดก่อน แป๊บหนึ่งนะ มันจะค่อนข้างเปิดง่าย กับปิดง่าย ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียน ตรงนี้ก็จะเป็นคุณครู เรียนอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นเอิ่มบอร์ดกระดาน ตรงนี้ เปิดมาก็จะมีรองเท้า นี่ก็เป็นที่นั่ง นิดนึงนะ ตรงนี้เป็นที่นั่งเปิดได้ เราลืมให้ดูตู้เย็นอันนี้ ในนี้ก็จะมี น้ำและกับเนื้อสัตว์ต่างๆ เป็นเนื้อช้างกับเนื้อเป็ด แป๊บนึงนะตั้งตู้เสื้อผ้าก่อน นี่ก็จะเป็นเอ่อ ยา เอ้ยไม่ใช่ยาสิ มันเป็นโต๊ะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะ อันนี้เป็นกระเป๋าเดินทางนะ แบบบาร์บี้มาฝากไว้อะ ที่คุณครู เป็นญาติกัน เดี๋ยวจะให้ดูในนี้ มันจะค่อนข้างเปิดยากมากแต่ปิดง่าย นี่ นี่เป็นไม้บรรทัดนะ แล้วก็ยางลบ แล้วก็ดินสอ สำหรับวันนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ